เฮ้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 แล้วผมก็กลับมาแล้วเฮ้เฮ้เฮ้หลังจากที่ป่วยมาหลายวันเฮ้
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox กับโหมดที่มีชื่อว่า Ghost at the Door นะครับผม จะเป็นยังไงไปดูกันเลยโว้ย ไหนดูซิไหนดูซิตอนนี้เราต้องไปไหนเอ้ยเอ้ยอะไรอะอะไรเมื่อกี้มันขึ้นอะไร What โอ้ยมีให้เลือกเพียบเลยอะง่ายยาก งั้นเราเริ่มจากง่ายก่อนไหม เริ่มจากง่ายก่อนดีกว่า อยากรู้ว่าเป็นยังไงนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเขาวาร์ปไปเลยชวบมาแล้ว เมื่อคืนมาถึง ฮ่าฮ่าฮ่า เมื่อคืนมาถึงยังเร็วเข้า รีบเข้าไปในห้อง อัปเกรดอาคารเพื่อปกป้องตัวเอง ตอนนี้เลือกห้องของคุณ โอ้ห้องโอ้โห โอ้โห เพื่อนๆดูดิ โอ้โหเพียบเลย เดี๋ยวนะ เอาห้องนี้แล้วกัน มาเลย ปืนใหญ่ อ๋อ นี่เหรอ มา นี่เอาปืนใหญ่เลยปืนใหญ่ ตอนนี้ผมซื้อได้แค่ปืนใหญ่นะ นี่ซื้อไปเลยซื้อไปเลยซื้อไปเลย แล้วอ๋อนี่ไงมันเด้งไอ้ลูกกวาดมันเด้งนะครับผม โอเคงั้นเอาเท่านี้ก่อนเท่านี้ก่อนแล้วกัน อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนะโอ้โหตอนนี้เสียงผมก็ไม่ได้แบบว่าเต็ม 100% นะครับผมอาจจะมีแบบแหบๆบ้างนะ เพื่อนๆฟังแล้วอย่าเพิ่งขัดใจกันนะ <laughs> อาจบางคนก็อาจจะแบบฟังแล้วมันไม่คุ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนี้เราต้องยิงอะไรอ่ะ อ๋อยิงผีตรงนี้เหรอ อ๋อ อ่ะเอาตรงนี้ตรงนี้จะยิงแบบเยอะๆแล้วมี up level ไหมอ๋อมีโอเคนี่ up ตัวนี้เลยโอ้โหโอ้ยปืนทอง เฮ้ย up แล้วปลดล็อก skin ปืนทองเหรอ <laughs> โอเค อ๋อก็คล้ายๆกับเกมยิงป้อมอะไรอย่างเงี้ยนะ ว่าแต่ผีทำไมไม่ตายอ่ะผี ทำไมไม่ตายฮ่าฮ่าฮ่านายไม่รู้ซะแล้วว่าเลือดฉันน่ะประมาณ1 ล้านเลยนะฮะเป็นล้านเลยอ่ะพี่โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ เฮ้ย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 ผีวิ่งแล้วผีวิ่งไปแล้วผีวิ่งไปแล้วฮ่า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 นายจะต้องเกรงกลัวปืนเรานายจะต้องเกรงกลัวปืนเราหนีเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยโอ้โหโอ้โหตอนนี้เดี๋ยวนะ อาคารแบบสุ่มคืออะไรอ่ะอ๋อต้องใช้นี่ต้องใช้เงินเติมนะ แล้วเอ้ยเดี๋ยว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 อ้า ไม่นะ กำลังจะดูเลยเพราะอันนี้มันอัพได้หรือเปล่าประตู <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
มาเลยรอบนี้
รอบโอ้โหเดี๋ยวเราเปลี่ยนบ้านได้ไหม <laughs> บ้านนี้แบบว่าอันนี้เลยอ่ะนี่โอ้เก็บประตูได้เพื่อนๆเอาเก็บประตูได้
มาเลย นี่
เอาปืนแบบว่าไอ้สี่กระบอกเลยเดี๋ยวรอตังค์ก่อนรอตังค์รีบมาดิตังค์ตอนนี้แบบว่าผมมีเพื่อนเยอะแยะมากมายเลยอ่ะ โอ้นี่เดี๋ยวเราอัพปืนสี่กระบอกนี้เสร็จใช่ไหมเดี๋ยวเราไปอัพอนุต่อเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปอัพไอ้ ประตูอ๋อแล้วก็มีอัพอันนี้ด้วยเหรอผลิตลูกอมอ๋อเพิ่มเป็น2อันต่อวิ โอเค งั้นเดี๋ยวเราค่อยทำไปทีละอย่างนะ เอานี้ไปก่อนเลย2 1ไกลแล้วไกลแล้วเร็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 วผีมาแล้วผีมาแล้ว เย้ยอยู่ไหนอะ นั่นไงผีมันอยู่นั่น วิ่งไปนู่นแล้ววิ่งไปนู่นแล้ว เราก็แค่รอนะครับผมตอนนี้เราอัปเกรดไปก่อนอัปเกรดไปก่อนเลยดูสิผีเขาไปแบบว่าคุยบ้านอะไรตรงนั้นน่ะ <laughs> เฮ้ยอยู่ดีๆเวลเด้งเวลเด้งได้ไงเอ้ยใครวิ่งมาเพื่อนวิ่งมา เพื่อนวิ่งมาด้วยเหรออ๋อมันสามารถวิ่งออกมาตรงนี้ได้โอเค เดี๋ยวนะถ้าเกิดวิ่งออกไปแล้วผีมันจะตีเราปะเนี่ยฮัลโหลผีฮัลโหล เฮ้ยนายทำอะไรข้างหลังฉันน่ะ นายทำอะไรน่ะอย่านะ อันแน่ เปิดประตูเดี๋ยวนี้ โอ้ ตกใจเลยอยู่ดีๆวิ่งมา <laughs> แล้วเดี๋ยวนะผีไปไหนล่ะ ผีเพื่อนผีโอ้ เพื่อนคนนี้เขาก็ไม่น้อยหน้าเลยนะครับเนี่ยเราอัพให้เพื่อนไม่ได้เหรอเสียดายจัง เลือดเพื่อนคนนี้โอ้โหดูสิเอาตายซะแล้วไม่นะ เฮ้อไม่ทันถึงไหนเลยอ่ะนี่เราอัพอันนี้ก่อนเลยโอเค เด้งมาทีละ2แล้วนะเพื่อนๆมาเลยมาเลยอุ้ยตาย2แล้วว่ะโอ้นี่ไงเลือดบอสมีอยู่ประมาณ 1,900 เหรอโอ้ก็เยอะเหมือนกันนะเอ้าทำไมเลือดบอสเด้งอ่ะอ๋อ หนีไม่เพิ่มเลือดแบบนี้นี่เอง แล้วบอสตีเราปะไม่ตีนะตีแค่ประตูโอเค ตกใจหมดเลยเมื่อกี้บอสแบบว่าอยู่ดีๆมาตีเราอ้าวถ้าเลือดเต็มแบบนี้เราให้ใกล้หมดก่อนก็ได้แล้วค่อยกดเนาะ มา นี่เลยเด้งมาเลย แล้วอันนี้เราไปตัดเลือดได้ไหมเราแบบไม่อยากให้บอสมันเพิ่มเลือดอ่ะ <laughs> ไม่อยากให้บอสมันเพิ่มเลือดอ่ะ มาเลยมาเลยงั้นเราเดี๋ยวค่อยอัพประตูก่อนนี่เหรออัพนี้ก่อนเลย อันนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวรออัพเก้าอี้อีกทีนึง ยิงไปเลยยิงไปเลย ยิงไปเลยยิงไปเลย มารอ ตอนนี้เราสามารถเตรียมไว้อัพประตูได้แล้วนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวค่อยอัพก่อนเราอัพอันนี้ก่อนนะครับผมโอ้เด้งทีละ8แล้วทีละ8มาเลยอุ้ยตอนนี้บอสเวล4แล้วว่า บอสเวล4แล้วเพื่อนๆไม่ธรรมดาเลยเนี่ย โอ้ยเฮ้ยบอสเวล4ก็ตีแรงนะตีแรงใช่ย่อยนะเนี่ย มารอเลือดแบบว่าใกล้หมดใกล้หมดแล้วเรากดอัพทีเดียว มาเลยมาเลยมาเลย นี่อัพนี้ก่อนเลย เอ้ยนั่นแน่ ทำอะไรเราไม่ได้ดินี่อัพไปเลยอัพไปเลยอัพไปเลย อุ้ย128เลยเหรออันนี้ใช้อะไรอ๋อโอเคต้องปลดล็อกประตูขั้น5อยู่แล้ว มาเลยมาเลย เดี๋ยวนะนอกจากอันนี้เราขายนี้ทิ้งได้ไหม ขายได้นะงั้นเรา เอาไปอัพอันนี้ไหมฟักทอง200ไหมลองดูแล้วกันเนาะ เราเอาอันนี้ขายก่อนถ้าขายแล้วจะได้ตังค์คืนปะได้ตังค์คืน16นะครับผม ขายเลยขายเลยแล้วเอาฟักทอง จัดไปอุ้ยผมได้เหรียญด้วยอ่ะไม่ธรรมดาเลยนี่ต้องใช้128นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวนะ เราอีกอันนึงเราเอาเป็นกองลูกอมไหมเฮ้ยกองลูกอมมันเด้ง อ๋อมันเด้งอันนี้เพิ่มเหรอกองลูกอมแต่ว่าต้องใช้ไฟ อ๋อ ผมเข้าใจแล้วเดี๋ยวผมขายนี้ก่อน ขายนี้ไปก่อนขายนี้ไปก่อนกองลูกอมเอาตั้งไว้ตรงนี้เพราะว่ามันจะเด้งไฟเด้งไฟโอ้ย <laughs> มาเลย <laughs> เสียงลงอีกแล้ว <laughs> เอ้ยประตู เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เฉียดไปเฉียดไปมาเลยมาเลยมาเลย นี่เดี๋ยวรอเด้ง140โอ้ยใช้ขั้น400เลยเหรอ เฮ้ยอันนี้ก็400เหมือนกันนะ เรารอเด้งให้ได้128แล้วเราค่อยอัพอันนู้นเนาะกองลูกอมเนาะ มา ฟับเดี๋ยวอัพเป็นสีฟ้าให้หมดก่อน ตอนนี้บอสเวล6แล้วว่ะ โอ้แล้วบ้านเพื่อนแบบว่าเวล8แล้วอะเวล8ในเลือด2,400เลยอะ ผมไม่ธรรมดาเลยอะ มาเลยเดี๋ยวเราอัพไอ้พวกนี้ให้แบบเต็มเลยเต็ม steam เลย เอามาอัพปั๊บ นี่เด้ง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 โอ้โหเด้งเด้งเป็นลูกชิ้นเลยโอ้ยเด้งเด้งรัวๆเด้งรัวๆฮ่าฮ่าตอนนี้เราต้องเก็บไว้อัพเผื่อไว้นะ256นะเผื่อไว้ก่อน ฟับ เอานี้ไปก่อนแล้วก็ รอนะครับผมตอนนี้รอไปดูบ้านเพื่อนสิเอ้ย หลบหน่อยสิเอ้ยเจ้าผีโอ้นี่ไงเฮ้ยบ้านเพื่อนก็ไม่ธรรมดานี่คืออะไรอ่ะ ของเครื่องมือเหรอเฮ้ยเพื่อนสายเติมอ่ะเนี่ย อุ้ยไม่ธรรมดา เพื่อนก็เติมเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยมาตีบ้านเราแล้วมาตีบ้านเราไม่นะไม่นะไม่นะ อันแน่อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นใจเย็นเด้อสู ใจเย็นเด้อ เฮ้ยเราต้องรออัพก่อนรออัพอีกรอบนึงมันตีเราไม่ยั้งเลยอ่ะตีเราไม่ยั้งมือเลยอ่ะเดี๋ยวโอเคโอเคไว้ก่อนไว้ก่อน โอเค มาเลยมาเลยอันนี้อัพไปด้วยโอเค อันนี้ต้องใช้400เนาะ มันตีบ้านเรามันตีบ้านเรารอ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  มันตีโอ้โหตีทีเป็นร้อยเลยเหรอ เฮ้ย แต่ว่าไม่มีปัญหาครับผมไม่มีปัญหาเราสามารถอัพได้อยู่แล้วเรารอตรงที่ประตูเลย ตรงที่ประตูอัพไปก่อนอัพไปก่อนไอ้นี้หัวหอมนี่คืออะไรอ่ะ หัวหอมนี่คืออะไรอ่ะอ๋อ ไว้ไอ้นี่เหรอขับไล่เหรอน่าจะอย่างนั้นนะผมว่านี่คืออะไรอ่ะกูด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 เนี่ยกูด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 แล้วมันคืออะไรเหมือนกันโหอัพอีกขั้นหนึ่ง800เลยเหรอ โห เดี๋ยวนะงั้นเราอัพนี้ก่อนอัพนี้ก่อนแล้วก็เผื่อไว้ 2,000 ไว้อัพอันนี้นะประตูนะ อันนี้800เดี๋ยวเราลองดูก่อนเดี๋ยวเราลองดูก่อนนะว่าอันไหนมันจะทันกว่ากัน แล้วอันนี้ให้มันเด้งเป็น64ต่อวิก่อนแล้วกัน64ต่อวินี้มันก็โอ้โหอีกเท่านึงเลยอ่ะ โอเค แล้วเดี๋ยวรออัพประตู ทันปะเนี่ยทันปะเนี่ยอย่างน้อยก็ให้แบบว่า ผีเวลอันนี้ก็ยังดีนะเวล10อ่ะ น่าจะทันนะทันโอเคทัน สบาย โอเค 2,000 โอเค เอาจัดไป ค่อยๆอัพไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆนะค่อยๆอัพไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดมัน มาเราก็อันนี้อีกทีหนึ่งประตูต้องการประตูเวล10เหรออัพไปเลยแล้วกันตอนนี้ประตูเวล9เลยนะโหต้องใช้ 4,000 เลยเหรอ แล้วนี่คืออะไรอ่ะเวลสูงสุด จำนวนลูกอมอ๋อ ได้รับทัก นี้เหรอโอเคโอเค ปั๊บอ๋อนี่เราต้องใช้กองลูกอมด้วยนี่หว่า กองลูกอมกองลูกอมกองลูกอม มาเลยมันตีบ้านเรามันตีบ้านเราตีบ้านเราตอนนี้แต่ว่าโอ้โหเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วเงินเราเด้งไม่พออ่ะเงินเด้งไม่ทัน โอเคตอนนี้ได้มาแล้ว รอเลยรอเลยรอเลยตอนนี้เหลือกันอยู่3คนน่ะ เหลือกันอยู่3คนตอนนี้โอ้โหบ้านเพื่อนเวล11แล้วเลือด 20,000 เรายังเลือด 3,200 อยู่เลย <laughs> โอเค ไปเรื่อยๆนะเผื่อไว้เผื่อไว้ โห 8,000 8,000 8,000 อัพไปเลยโอเค64ตอนนี้ แล้วเราต้องอัพอันนี้ด้วยเนาะปืนใหญ่เราต้องอัพปืนใหญ่ไปด้วยเพราะปืนใหญ่เราแค่เวล6เองยังกระจ้อยร่อยอยู่เลยปืนใหญ่เรา แล้วก็เดี๋ยวนะ อัพนี้ไปเลยอัพนี้ไปเลย แล้วก็โอ้โหนี้ใช้ไฟ1,000เลยเหรอ1,000อ่ะ มันช่วยเราเด้งลูกอมโอเคเด้ง8เด้ง8โอเคจัดไปจัดไปมันมาแล้วมันมาแล้วทันไหมเนี่ยถ้าก็เราลองใช้หัวหอมสิ หัวหอมอ๋อ โอเคถ้าใช้แล้วก็คือไล่เลยจัดไป จัดไปจัดไป งั้นเราเผื่อไว้ก่อนเผื่อไว้ก่อน 8,000 เผื่อมันมา เผื่อมันมานะเผื่อวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว โอเคเผื่อไว้ก่อน เอาสักหมื่นเดี๋ยวรอสักหมื่นเดี๋ยวเราค่อยไปอัพไล่อัพทีละอันนี้ทีละอันทีละอันเนาะ เดี๋ยวเผื่อมันวิ่งกลับมาไงเผื่อวิ่งกลับมาตอนนี้ไปไหนไปไหนอ๋อไปนี่โอเคโอ้แต่ว่าปืนใหญ่เพื่อนอย่างเยอะเลยอะ ปืนใหญ่เพื่อนอย่างเยอะเลยปืนใหญ่เรามีแค่4กระบอกเองอะ ถ้าเกิดเรา เอามาอีก2อันยิงถึงปะเนี่ยเราลองอันนี้ดูสิเทสดูสัก2อันนะลองแบบไม่อัพก่อน ดูซิว่ามันถึงป่ะ ถ้าถึงก็โอเคนะถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไร โอเค ถึงก็โอเคไม่ถึงก็ไม่เป็นไร โอ้ยก็ยิงไกลอยู่นะแต่ไอ้กระบอกนี้ไม่ถึง กระบอกนี้ไม่ถึงนะ ความเร็วในการโจมตีช่วงที่โจมตีอ๋อ โอเคนี่ช่วงที่โจมตียังน้อยอยู่อันนี้คือเยอะแล้วก็คือถ้าเกิดเรายิ่งอัพ ช่วงที่โจมตีมันก็จะยิ่งมากขึ้น โอ้เป็นแท็กซี่นี่เองโอเค เฮ้ยมันมาแล้ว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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะ เอานี้ไปก่อนจัดไปจัดไปโอเคตอนนี้แบบเหมือนจะเริ่มถึกขึ้นเหมือนจะเริ่มถึกขึ้นตัวผมวิ่งมาไหมวิ่งมาไหม ไม่วิ่งนะไม่วิ่งไม่วิ่งไม่วิ่งโอเค เอาเดี๋ยวเวลาอัพถ้าไม่วิ่งก็อัพเลยอัพก่อนเลยรอ save ตัวเองไว้ก่อน 8,000 เฮ้ยอันนี้อัพได้แล้วอัพได้แล้วโอเคเป็น32เด้งรัวๆเด้งรัวๆเด้งรัวๆตอนนี้เด้งรัวๆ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 เลยลิ้นรัวๆเลย 4,000 4,000 โอเค เดี๋ยวไว้ก่อนไว้ก่อนเอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อนเด้งกองไฟก่อนเด้งกองไฟ โอเคทีละ8ทีละ8ตอนนี้ได้เวลาของเราแล้ว จัดไปจัดไปจัดไป นี่นี่ นี่นี่ นี่ โอเคโอเคจัดไป น่าจะยิงถึงนะ ตรงนี้ถ้าเกิดมันมาแถวแถวบ้านนะแถวแถวหน้าบ้านเราอะน่าจะยิงถึงนะมันมาแล้ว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 เร็วเร็วเอาให้ทันเอาให้ทัน โอเคโอเคมันไปแล้วไปแล้ว มันไปแล้วมันไปแล้วโอเคโอ้โอ้ลุ้นลุ้น จัดไปจัดไปเด้งน้อยเหลือเกินทำไมเด้งช้าจังอะ เด้งช้าจังเพื่อน มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเตรียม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  โอเคอย่างนั้นก็อุ่นใจนะอย่างนั้นก็อุ่นใจไปเปาะหนึ่ง จัดไปจัดไป90 90ถ้า90ถึงปะ ตรงนี้ถึงเห็นไหมเวลามันไปเอนุอะถึงเลย ไอ้ฉันมาแล้วไอ้หนู
นายเสร็จจะแน่อุ้ยเลือดจะหมดแล้วกลับก่อน
<laughs> อะไรกันเนี่ย <laughs> เราอัพประตูเลยดีกว่าผมว่าเดี๋ยวนี้มันจะครึ่งหลอดแล้วโอ้โหจาก 8,000 เป็น 20,000 เลยเหรออย่างน้อย 20,000 ก็อุ่นใจเนาะ เพราะว่าตอนนี้เลือดบอสก็เวล8แล้วอะ หรือว่าเวล8อย่างนี้ถาวรเลยหรือยังไงไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็โอเครออัพ 3,200 เพิ่มเป็น256ก็คือเด้งรัวๆเลยอะนี่อัพเลย 3,200 นะครับผม มา 2,000 อัพต่อตอนนี้โอเคเท่ากันหมดแล้วเท่ากันหมดแล้ว ถึงไหมถึงโอเคอยู่ตรงนี้ก็ถึงถ้างั้นเรา สร้างนี้อีกอันนึง มันจะได้แบบเยอะๆเลย จัดไปจัดไปเวลามันเดินมาตรงบ้านคนอื่นเนี่ยจะได้ยิงได้ไงจะได้ช่วยยิงได้นะครับผม แล้วก็ตอนนี้เหลือแค่อัพกองไฟ รออัพกองไฟรัวๆเลย ตอนนี้ อ้าวจัดไปโอ้ยจาก32เป็น128เอ้า เฮ้ยชนะเฉยเย้ จบไปแล้วนะครับเพื่อนๆก็รูปแบบเกมก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะถ้าเพื่อนๆสนใจจะเล่นก็ผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมเพื่อนๆสามารถไปเล่นกันได้นะช่วงนี้หายแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะอัพคลิปให้ถี่ขึ้นกว่าเดิมนะเดี๋ยวเพื่อนๆรอชมกันได้เลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง Pedngi ให้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมจะได้แจ้งเตือนกันแล้วเพื่อนๆก็จะได้แวะมาดูกันบ่อยๆนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆนะไปแล้วนะครับบ๊ายบายยูฮู